มื้อนี้เฮามาเล่นเกมลับสมองกันพี่น้องให้บักหลาเป็นคนเล่นเด้อ กติกามีอยู่ว่าเฮาจับไม้ ได้สองไม้ เฮ็ดจังไดก็ได้ให้บักนาวนี่ออกนอกแก้วเด้อนี่สมมุติว่าเป็นแก้วนี่ จับได้สองไม้ ขยับได้สองเที่ย เฮ็ดจังไดก็ได้ให้บักนาวนี่ให้อยู่นอกแก้วให้ได้เอาเริ่ม วางได้บัดนี้สิวางจังได มันก็อยู่ในแก้วไงแล้วก็นี่ก็ <laughs> ให้อันบักนาวอยู่นอกแก้ว เอา
แม่ว่า
ให้จังไดเอาขยับได้สองครั้ง ว่าแม่เราก็ได้ให้จับบักนาวเอาเฮ็ดไหมคิดไหม จังไดก็ได้ จับได้สองเที่ย คิดนะ เอาไปไว้ฝึกสมอง พี่น้อง อยู่ข้างในไงให้อยู่ข้างนอกค่ะ <laughs> ทำยังไงก็ได้ให้บักนาวอยู่นอกแก้วเด้อพี่น้องเด้อเอาไปลองเล่นกันเบิ่งอ่ะ ยอมไป ยอมไป <laughs> ยังว่าได้ยอม ยังว่าท่านได้ยอมเอาวางดิวางดูสิ อยู่ข้างในไงลูก <coughs> ยอมไป ยอมไป ยอมไปนะยอมมันจับได้สองครั้งนะ อันนี้ไม่ได้อยู่อย่างนี้นะ มันก็สองครั้งนี้มันก็หมดแล้ว นี่ก็อยู่ข้างในอยู่ <laughs> อันนี้เป็นแก้วนะพี่น้องนะนี่แก้วเออจังไรก็ได้ให้น้ำอยู่ข้างนอกให้ได้ จับได้สองครั้ง ฝึกสมอง เป็นลูกแก้วคือเก่าเด้จับออกสองครั้งแล้วเด้จะไปวางไว้ใส่ บ่ได้ <laughs> อันนั้นเป็นลูกแก้วแล้วก็อยู่ข้างในอยู่ <laughs> เอาย่อมไปย่อมไป ย่อมไป ย่อมไป ยังไม่ได้ยอมอยู่เอาเริ่มไหมเอา
แม่ของแม่
ให้มันอยู่ข้างนอกไงลูก ให้อยู่ข้างนอกแก้วอันนี้เป็นแก้วใช่ไหมเนี่ยเป็นแก้วใช่ไหมเนี่ยลูกแก้วใช่ไหมให้จังไรก็ได้ให้เอาน้ำนี่โดยที่ไม่ได้จับน้ำนี่ ขยับไม่แค่สองไม้ ได้สองค่ะ จังไรแบบ ยอมไปยอมไปยอมไป ยอมไป เอาลองเด้อ ลองอีกไหมดู บ่ได้สามเที่ยแล้วเนี่ย ยอมไปยอมไป ยอมไป
ยอมแล้ว
ยอมแล้วครับ ยอมแล้วมันว่าเออเดี๋ยวแม่สิบอกเองจับได้สองไม้ให้นี่เขาบ่ต้องจับนะ ให้จังไดก็ได้ให้มันอยู่ข้างนอกนะ โอเคป่ะ ยังได้สองเที่ยเบิ่งเด้อวันนี้เด้อสิเฉลยให้เบิ่ง จับไม้ที่หนึ่งไงนี่ไม้ที่หนึ่ง ไม้ที่หนึ่งเด้อ เด้อไม้ที่หนึ่ง ไม้ที่สอง นี่ อยากบอกอยู่ <laughs> อยู่ข้างนอกวะ <laughs> นี่ละ ไว้ไปฝึกสมองเด้อพี่น้องเด้อกับลูกกับหลาน